วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้แล้วก็เก็บชะอมกันนี่ครับ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน ใหญ่มาก เห็ดผึ้งหวาน เยอะด้วยนะครับเนี่ย น่าจะมีประมาณยี่สิบกว่าดอก แล้วก็มีเห็ดปลวกด้วย ได้แล้วหนึ่งอย่าง อันนี้เห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยวเราจะไปเอาหน่อไม้กับชะอมอีกสองอย่างนะครับ รอชมรอชม แกงเห็ดเนี่ยต้องใส่ใบมะขามอ่อนด้วยเขาบอกเนี่ยเราก็มีครบเลยใบมะขามอ่อน มีทั้งดอกมีทั้งใบเลย นี่ครับ เดี๋ยวลองดู เมนูพื้นบ้าน นี่จะมาเอาหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ก็ออกดีหลังฝนตกมา มีแต่หน่ออวบๆอ้วนๆนี่ครับหน่อไม้สองกอก็เหลือเฟือนะ อันนี้ก็ที่เหลือ เยอะแยะเลย ออกดีด้วย ออกรอบกอเลยได้แล้วครับชะอมหนึ่งกำมือประมาณสี่ต้นนะฮะชะอมก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็แต่งยอดไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็ให้ก็แตกอ่อนมาใหม่